ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบ หลัวเฟิงผู้ใจกว้าง เมืองหลวงของพระเจ้าอยู่กัวภายในพระราชวังพ่อค้าขายเนื้อดำและสู้จวนมองหน้ากัน ทั้งคู่มีความกังวลเล็กน้อย กษัตริย์ต้องการไปเมืองหูหยาง แล้วเขาพาเราสองคนไปด้วยจริงหรือ ในฐานะเทพที่แท้จริงชั่วนิรันดร์พ่อค้าเนื้อดำจึงถือได้ว่าอยู่ในระดับบนของเมืองธรรมดาทั่วไป แต่ตามหลักเหตุผลแล้ว เขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าเฝ้ากษัตริย์ได้ ผู้นำของอาณาจักรหยูกัว สามารถก่อตั้งอาณาจักรระดับรองได้ และเป็นบุคคลที่มีเกียรติในทวีปต้นกำเนิด แม้แต่ข้าก็ถูกเลือกด้วยหรือ สู้ฮวนยิ่งรู้สึกสับสนมากขึ้นไปอีก เขาคือเทพแห่งความว่างเปล่าที่แท้จริง เพียงคนเดียวในบรรดาผู้ติดตามทั้งหกคนในครั้งนี้ ท่านพ่อ อยู่ซุยเทียนอยู่ ก็พูดขึ้นเช่นกัน เธอเป็นเพียงหนึ่งในลูกของผู้นำอาณาจักรหยูกัว ผู้นำขนดกของอาณาจักรอยู่ยืนอยู่ที่นั่น แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงอวตารแต่รัศมีที่มองไม่เห็นของเขาก็ยังน่ากลัวอยู่ดี เขาเหลือบมองไปที่ผู้ติดตามทั้งหกคน และในที่สุดสายตาของเขาก็ไปหยุดอยู่ที่อาจารย์และศิษย์ผู้ฆ่าคนดำและซัวจวน คราวนี้ข้าจะไปที่เมืองหูหยาง จะไปเยี่ยมพระเจ้าหลัวเหอข้าได้ยินมาว่า พวกเจ้าสองคนเป็นเพื่อนสนิทกับพระเจ้าหลัวเหอเหรอ พระเจ้าหลัวเหอ ผู้อาวุโสหลัวเหอกลายเป็นราชาเทพแล้วเหรอ พ่อค้าเนื้อดำและสู้ฮวนไม่ค่อยมีข้อมูลมากนัก และพวกเขาไม่รู้ว่าหลัวเหอได้กลายมาเป็นราชาเทพจนกระทั่งตอนนี้ ฝ่าบาทพระเจ้าหลัวเหอ ทรงชื่นชอบร้านอาหารของข้ามาก และมักจะมาดูแลร้านอยู่เสมอ พ่อค้าเนื้อดำตัวอ้วนตอบรับอย่างเชื่อฟัง ฝ่าบาทเมื่อข้าออกจากเผ่าก็เป็นเพราะกษัตริย์หลัวเหอช่วยเผ่าของข้าไว้เท่านั้น ที่ทำให้ข้าไปถึงเมืองหูหยาง ได้กษัตริย์หลัวเหอช่วยชีวิตข้าไว้ ซั่วจวนกล่าวเช่นกัน ผู้นำที่มีขนดกหนาแห่งอาณาจักรยูพยักหน้าอย่างใจเย็น และพาคนรู้จักเก่าสองคนมาด้วย เพื่อที่จะใกล้ชิดกับหลัวเฟิง มากขึ้น ออกเดินทาง ผู้นำของรัฐอยู่ได้ออกคำสั่งเรียกตัว เขาและผู้ติดตามทั้งหกคนสามารถทะลุทะลวงเวลาและอวกาศได้ในพริบตา และเดินทางผ่านเวลาและอวกาศที่บิดเบือน เพียงพริบตาทีมนี้ก็บินออกมาจากกาลเวลาและอวกาศที่บิดเบือนและปรากฏตัวในเมืองหูหยาง หลัวเหอ ผู้นำของอาณาจักรอยู่บินอย่างสบายสบาย พร้อมกับทีมของเขามุ่งตรงไปยังพระราชวังของผู้ครองเมือง ความวิตกกังวลปรากฏอยู่ในสายตาของผู้นำอาณาจักรอยู่ ในด้านความแข็งแกร่งท่านเทียนคุณและข้าแทบจะเหมือนกันเลย แต่ในแง่ของจำนวนเพื่อนท่านเทียนคุณเหนือกว่าข้ามาก ท่านหลอดแห่งอาณาจักรอยู่ก็รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยในเวลานี้ ท่านเทียนคุณมีเพื่อนมากมาย และเขายังมีเพื่อนมากมายกับหยานเฟิง ราชวงศ์ของประเทศโบราณก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากเช่นกัน และจักรพรรดิหลายองค์มักจะเรียกเขามา ท้ายที่สุดแล้ว หลัวเหอ ก็เป็นศิษย์โดยตรงของจักรพรรดิแห่งอาณาจักรโบราณหยานเฟิง บางทีเขาอาจเป็นเพื่อนกับท่านเทียนคุณก็ได้ ท่านหลอดแห่งอาณาจักรอยู่ไม่มีความมั่นใจที่จะโน้มน้าวหลัวเฟิงได้ เขาเคยชินกับการอยู่คนเดียว จะต้องลองดูนะ หากเจ้าไม่สามารถเชิญหลัวเหอได้ ให้ไปขอให้ราชาเทพสุยเฟิง ขัดขวางราชาเทียนคุณชั่วคราว และเลื่อนเวลาออกไปสักพัก ผู้นำอาณาจักรอยู่เองก็มีแผนสำรองเช่นกัน โดยขอให้ราชาเทพสุยเฟิง ช่วยขัดขวางไว้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ภายในหนึ่งศตวรรษ เขาสามารถหาหนทางหลบหนีจากเทียนเหอได้อย่างปลอดภัย ตอนนี้มีการซุ่มโจมตีในเทียนเหอ หากรีบหนีก็อาจติดกับได้ง่าย หากไม่สามารถหลบหนีได้ แม้แต่หนึ่งศตวรรษ เช่นนั้น เจ้าจะต้องจ่ายราคาที่แพงลิบ ยอมสละร่างแท้จริงของเขา หรือเจรจากับท่านเทียนคุณ และคนอื่นๆ ท่านพ่อพระราชวังของท่านเจ้าเมืองอยู่ข้างหน้า อยู่ชุยเทียนอยู่เตือนสติเขาอย่างกระทันหัน ผู้นำของรัฐอยู่หยุดคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และมองไปที่พระราชวังของเจ้านายเมืองที่สง่างามตรงหน้าเขา ท่านหลัวเหอ ผู้นำอาณาจักรอยู่ส่งข้อความถึงทันที ข้าคืออยู่ซุย ร่างหนึ่งสวมชุดสีเงิน ปรากฏตัวที่ประตูคฤหาสน์ของท่านผู้ครองเมือง ท่านเจ้าเมือง ยามที่ประตูทำความเคารพทันที พระเจ้าหลัวเหอ หยูกัวซุย เทียนหยูกัว พ่อค้าเนื้อดำและสู้ฮวนต่างก็มองเห็นร่างที่คุ้นเคยแต่ก็ไม่ค่อยคุ้นเคยนักในชุดสีเงินนี้ วันนี้หลัวเฟิงสวมชุดสีเงิน และออร่าของเขาก็ดูธรรมดามากขึ้น ข้าได้พบกับเจ้าเมืองอาณาจักรอยู่ซุยแล้ว หลัวเฟิงกล่าว ข้าได้ยินเรื่องของท่านหลัวเหอมาเป็นเวลานานแล้ว และวันนี้ข้าจะได้พบท่านเป็นครั้งแรก ท่านหลอดหยูสุยกล่าวด้วยรอยยิ้ม ครั้งหนึ่งเขาเคยพยายามชักชวนหลัวเฟิงมาเป็นศิษย์ของเขา แต่หลัวเฟิงปฏิเสธในตอนนั้น และไปที่เมืองหลวงฉู่ของอาณาจักรโบราณหยานเฟิง ยังมีคนรู้จักเก่าๆอีกสามคน หลัวเฟิงยิ้ม และมองไปที่หยู่ชุย เทียนหยู่ เฮยบุชเชอร์ และซัวจวน พวกเขายังคงคุ้นเคยกับเขาในช่วงที่เขาอยู่ในขั้นเทพแท้จริงนิรันดร์ พระเจ้าหลัวเหอ ทั้งสามคน แสดงความเคารพอย่างสูง อาจารย์หยูสุยเข้าไปคุยกันเถอะ หลัวเฟิงกล่าว ตกลง ท่านหลอดหยูสุยเดินเข้ามาพร้อมกัน และสั่งผู้ติดตามของเขาว่า เจ้าสามารถไปเดินเล่นในเมืองหูหยางได้ ครับท่าน สาวกตอบรับ และเฝ้าดูกษัตริย์และหลัวเฟิงเข้ามา ก่อนที่พวกเขาจะผ่อนคลาย พ่อค้าเนื้อดำมองดูเมืองที่เจริญรุ่งเรืองกว่านี้มาก แล้วรู้สึกแปลกๆเล็กน้อย เขาดิ้นรนในเมืองหูหยางมาเป็นเวลานานและทำงานหนัก เพื่อรวบรวมทรัพยากรก่อนที่เขาจะสามารถฝึกฝนและฝ่าฟันไปสู่เทพผู้แท้จริงนิรันดร์ได้ เมืองหูหยาง อารมณ์ของซัวจวนยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก ซัวหยุน พี่ชายของเขาเสียชีวิตแล้ว เขาได้รับข่าวนี้มาเป็นเวลานานแล้ว สิ่งที่พี่น้องทั้งสองต้องการในตอนแรกคือ การหยั่งรากในเมืองหูหยาง แต่ต่อมาเขาก็เลือกเส้นทางอื่น และเขาได้เดินทางไปยังเมืองหลวงพร้อมกับเจ้านายของเขา และสู้หยุนก็ไปส่งเขาในครั้งนั้น พ่อค้าเนื้อดำ อาจารย์และศิษย์ของเจ้ารู้จักเมืองหูหยางเป็นอย่างดี โปรดจัดสถานที่สำหรับรับประทานอาหาร และดื่มเครื่องดื่มด้วย อยู่สุยเทียนหยูสั่ง ขอรับฝ่าบาทโปรดตามข้ามา พ่อค้าเนื้อดำเดินนำหน้าทันทีณพระราชวังของท่านเจ้าเมืองหลัวเฟิง และเจ้าเมืองหยูสุยนั่งตรงข้ามกัน มีข่าวลือจากโลกภายนอกว่าหลังจากที่ท่านกลายเป็นราชาเทพแล้ว ท่านหลัวเหอ ท่านจะไปถึงระดับความอยู่ยงคงกระพันในระดับแรกของราชาเทพได้อย่างรวดเร็ว ราชาหยูสุยมองไปที่หลัวเฟิง เมื่อพิจารณาดูวันนี้ข่าวลือนั้นเป็นความจริง ด้วยร่างกายของท่านท่านก็เป็นราชาเทพแล้วระดับที่สอง แม้ว่าเขาจะมาที่นี่เพียงร่างเดียว แต่อาณาจักรของเขาก็ยังคงเหมือนเดิม ดังนั้นเขาจึงสามารถสัมผัสถึงความน่าสะพรึงกลัวในอวตารของหลัวเฟิงได้ ข้าเป็นผู้ฝึกฝนร่างกาย และกลอุบายของข้าก็โง่เขลาและไม่คุ้มที่จะพูดถึง หลัวเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้ามีพละกำลังอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ และข้าต้องขอบคุณราชา ขอบคุณข้าหรือ ท่านหลอดอยู่สุยรู้สึกประหลาดใจ มันเกี่ยวข้องกับเขาตรงไหน เมื่อก่อนนี้ พระองค์ได้ส่งลูกสาว อยู่ซุยเทียนหยู มาที่นี่และมอบ ใบต้นแม่เซลหยาน ให้กับข้า ซึ่งมีประโยชน์มากในการฝึกฝนของข้า หลัวเฟิงกล่าว ใบไม้นั้นมีมูลค่าปานกลาง แต่มีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อหลัวเฟิง เนื่องจากเขาไปที่ชั้นความโกลาหลด้วยความช่วยเหลือของใบไม้ใบนั้น และรวบรวมสิ่งมีชีวิตจากชั้นความโกลาหลบางส่วนหลัวเฟิงจึงเริ่มศึกษา วิธีการแปลงร่างตั้งแต่เนิ่นๆ หากไม่มีใบไม้ใบนั้น วิธีการต่อสู้หลักของหลัวเฟิง อาจไม่ใช่การแปลงร่าง ใบไม้จากต้นไม้แม่แห่งความว่างเปล่าหรือ หลอดอยู่สุยหัวเราะอย่างงุนงง ท่านหลัวเหอ ท่านสุภาพเกินไปแล้ว มันเป็นเพียงใบไม้ที่ช่วยให้เทพแท้จริงนิรันดร์เข้าสู่ชั้นแห่งความโกลาหล และเข้าใจกฎแห่งความโกลาหลได้ดีขึ้น มันเป็นสิ่งที่ช่วยเทพแท้จริงนิรันดร์ในการฝึกฝนของเขา ไม่คุ้มที่จะพูดถึง มันมีความหมายมากสำหรับข้า หลัวเฟิงไม่ได้อธิบายอะไรมาก ตอนนั้นข้ายากจน ใบไม้ เพียงใบเดียวก็มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ และทำให้เราสามารถเข้าสู่โลกแห่งความโกลาหลได้เร็วขึ้นมาก ตอนนี้เจ้าเมืองหยูสุยรู้สึกสบายใจขึ้นมาก เขาสัมผัสได้ถึงความกรุณาของหลัวเหอ ท่านหลัวเหอวันนี้ข้ามาที่นี่เพราะมีเรื่องสำคัญมาก หลอดหยูสุยกล่าว ฝ่าบาทขอเพียงทรงบอกมา หลัวเฟิงถวายให้แก่เจ้าเมืองหยูสุยด้วยพระองค์เอง ผู้นำของอาณาจักรหยูสุยกล่าวว่า เจ้ารู้สถานการณ์ของอาณาจักรสือกัวและอาณาจักรหยูเป็นอย่างดี ตราบใดที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาจะไม่กล้าทำลายอาณาจักรหยูจริงๆ หลัวเฟิงกล่าวเพราะท้ายที่สุดแล้ว อาณาจักรหยูสุยก็อยู่ในระดับที่สองของราชาเทพ หากเขาไม่มีอะไรต้องกังวลจริงๆ อาณาจักรซื่อจะต้องเจอกับปัญหาใหญ่ ประเทศแห่งอาหารไม่สนใจว่าแขกจากภูเขาจะหนีไป อำนาจยับยั้งของผู้นำอาณาจักรหยูซุยนั้นแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาไม่กล้าที่จะทำลายอาณาจักรอยู่ และพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะทำลายกลุ่มชาติพันธุ์ของเรา ผู้นำของอาณาจักรอยู่ซุยส่ายหัว ดวงตาของเขาปกคลุมไปด้วย ผมที่เต็มไปด้วยความไม่เต็มใจ แต่พวกเขาสามารถรุกรานอาณาจักรอยู่ต่อไปได้ และกินเนื้อคนไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของดินแดนอาณาจักรอยู่บังคับให้อยู่กษัตริย์เทพองค์อื่นๆ ของประเทศถูกบังคับให้ออกไปทีละคน หากขาดดินแดนส่วนใหญ่ไปกษัตริย์เทพ และผู้คนจากอาณาจักรแห่งความโกลาหลก็จะจากไป และเผ่าของข้าก็จะไม่มีทรัพยากรเพียงพอ หลัวเฟิงพยักหน้า เมื่อท่านไปถึงระดับผู้นำของอาณาจักรหยูกัวแล้ว ท่านจะสามารถใส่ใจกับทรัพยากรในดินแดนสมบัติได้มากขึ้น แต่ราชาเทพทั้งสี่องค์ รวมทั้งกลุ่มชาติพันธุ์นับไม่ถ้วนของเผ่าหยูกัวสิ่งที่พวกเขาต้องการคือ ค่าใช้จ่ายที่อยู่อาศัย และสมบัติจากอาณาจักรหยูกัวทั้งหมดอย่างสม่ำเสมอ หากไม่มีสิ่งเหล่านี้ ความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ มีกษัตริย์เทพสักกี่องค์ที่สามารถเพิกเฉยต่อลูกๆ และกลุ่มชาติพันธุ์ของตนเองได้อย่างสิ้นเชิง ผู้นำอาณาจักรอยู่ซุยกล่าว ใช่ หลัวเฟิง พยักหน้าสำหรับข้าครอบครัว ลูกหลาน และมนุษยชาติ มีความสำคัญมากกว่าชีวิตของข้าเอง ดังนั้นข้าจึงมาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือจากท่านหลัวเหอ เจ้าเมืองหยูสุยกล่าวว่า ในฐานะเจ้าเหนือหัวของกลุ่มหนึ่ง ท่านหลัวเหอ ท่านก็เก่งในศิลปะการโคลนนิ่งเช่นกัน เจ้าเมืองเทียนคุณช่วยเจ้าไม่ได้ เจ้าแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานอาณาจักรอาหารได้ แน่นอนข้ารู้ว่าคำขอนี้จะทำให้สิ่งต่างๆยากขึ้นสำหรับท่าน ผู้นำอาณาจักรหยูซุยกล่าวว่า เมื่อท่านทะเลาะกับผู้นำอาณาจักรเทียนคุณ จนขาดใจแล้ว ท่านจะกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจ ท่านเทียนคุณนั้นทรงพลังมาก และได้สะสมประสบการณ์ไว้มากมายในระดับที่สองของราชาเทพ เมื่อเผชิญหน้ากับเขา ท่านจะเสียเปรียบและเอาชนะได้เท่านั้น นอกจากนี้เขายังมีเพื่อนมากมายและจักรพรรดิหลายคนในอาณาจักรโบราณหยานเฟิง ก็เห็นคุณค่าของเขา ผู้นำอาณาจักรยูซุยมองไปที่หลัวเฟิง ถ้าท่านไม่อยากเกี่ยวข้อง ข้าเข้าใจ ท่านหลอดเทียนคุณเป็นคนที่ยุ่งด้วยได้ยากมาก หลัวเฟิงพยักหน้าและยอมรับผู้นำของอาณาจักรหยูกัวกล่าวว่า ข้ามีความคิดสองอย่างหนึ่ง คือเชิญท่านเข้าร่วมอาณาจักรหยูกัว ของเราและกลายเป็นกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักร อยู่กัวของเรา ข้าจะให้ที่ดินศักดินาแก่ท่านมากพอแน่นอน ให้สมบัติแก่ท่านมากพอ เงื่อนไขเหล่านี้เหมาะสมทั้งหมด พูดถึงเรื่องนี้ในรายละเอียดคุณจะมีเหตุผลทุกประการที่จะช่วยต่อต้าน สือกัว ประการที่สอง หากท่านไม่ต้องการเข้าร่วมอาณาจักรอยู่ของข้า ก็ขอให้ท่านหลัวเหอช่วยเหลือก็ได้ ท่านจะตั้งเงื่อนไขได้ด้วยเช่นกัน ข้าจะมอบดินแดนบางส่วนให้ท่านได้ ทั้งอาณาจักรอยู่ข้าจะตัดสินใจและมอบมันให้ท่านได้ สิบรัฐแห่งความโกลาหล ข้ายังสามารถใช้สมบัติมูลค่า หนึ่งร้อย ล้าน เพื่อขอให้ท่านช่วยปิดกั้นอาณาจักรอาหารได้อีกด้วย ข้ารู้ว่าเราต้องยืนหยัดต่อต้านอาณาจักรอาหารอย่างสิ้นเชิง และปิดกั้นอาณาจักรอาหารเป็นเวลานานนี่ไม่เพียงพอ ถ้าท่านปฏิเสธก็เป็นเรื่องปกติ หลอดหยูสุยมองไปที่หลัวเฟิงดินแดนทั้งหมดของรัฐหยูเป็นของเจ้าของ เขาต้องการแยกรัฐแห่งความโกลาหลทั้ง ยี่สิบ รัฐออกจากกัน และยังต้องการยึดคืนดินแดนแห่งความโกลาหลบางส่วน และแม้แต่อาณาจักรศักดินาของราชาเทพ ซึ่งต้องแลกมาด้วยค่าตอบแทนจำนวนมาก ดังนั้นหลัวเฟิงจึงเลือกได้เพียงหนึ่งใน ยี่สิบ รัฐแห่งความโกลาหล และสมบัติที่มีมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมอาณาจักรหยู หลัวเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม มาทำกันเถอะสิบรัฐแห่งความโกลาหล ท่านจ้างข้า แล้วข้าจะช่วยท่านปิดกั้นอาณาจักรอาหาร ผู้นำของอาณาจักรหยูซุยรู้สึกกังวลแล้ว เนื่องจากเงื่อนไขที่เขาให้มาไม่สูงนัก ท่านตกลงไหม สิบรัฐแห่งความโกลาหล ผู้นำของอาณาจักรหยูซุยไม่เชื่อเลย หลัวเหอตกลงง่ายเกินไป และยังลดเงื่อนไขลงด้วยความคิดริเริ่มของเขาเองด้วยซ้ำ ท่านต้องรู้ไว้ว่า ราชาเทพผู้สะสมประสบการณ์ไว้มากมาย เช่น แขกภูเขาผู้ดั้งเดิม สามารถสร้างประเทศชั้นสามได้ด้วยตัวเอง ซึ่งโดยปกติจะมีดินแดนประมาณสิบรัฐที่วุ่นวาย ในฐานะเจ้าเหนือหัวของปาร์ตี้หนึ่ง หลัวเฟิง ยังคงต้องต่อต้านอาณาจักรอาหารทั้งหมด เขาต้องการเพียงสิบรัฐแห่งความโกลาหล ซึ่งต่ำมาก ใบไม้ของต้นไม้แม่แห่งความว่างเปล่า ช่วยข้าได้มาก หลัวเฟิงพูดด้วยรอยยิ้ม ข้าจะช่วยท่านผู้นำของสิบรัฐแห่งความโกลาหล แต่ข้าจะเลือกตำแหน่งของสิบรัฐแห่งความโกลาหลนี้ เอาล่ะ เจ้าเลือกเอาตามที่ต้องการ ท่านหลอดอยู่สุยคิดว่าไม่ว่าทางเลือกนั้นจะสำคัญแค่ไหน เขาก็ต้องหาวิธีแก้ไขมันให้ได้ เหล่านี้คือสิบหลัวเฟิง โบกมือและแสดงแผนที่ของรัฐอยู่สิบรัฐแห่งความโกลาหลที่อยู่ใกล้ที่สุด ซึ่งมีเมืองหูหยาง เป็นศูนย์กลางนั้นแท้จริงแล้ว คือขอบเขตของโลกที่สะท้อนอยู่ในหลัวเฟิง สิบรัฐแห่งความโกลาหลใกล้ชายแดน ท่านอยู่สุยรู้สึกสะเทือนใจรัฐแห่งความโกลาหลที่ชายแดนกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด บางส่วนถูกอาณาจักรอาหารยึดครอง และส่วนที่เหลือก็ถูกโจมตีเช่นกัน แค่นั้นแหละ หลัวเฟิงกล่าว และจิ๋วเจียงโฮ่เป็นเพื่อนของข้า ตอนนี้ข้าได้รวมจิ๋วเจียงรัฐแห่งความโกลาหลเข้าไปด้วย โปรดจัดการเรื่องศักดินาที่ดีให้เขาด้วย ท่านหลอด อย่ากังวล ทุกอย่างจะดีขึ้น ท่านหลัวซุยมองหลัวเฟิง และรู้สึกซาบซึ้งใจมาก ท่านหลัวเหอช่างใจดี จริงๆที่ช่วยเหลือข้าข้าอยู่ซุยจะจดจำน้ำใจนี้ไว้